สวัสดีค่ะ ในชุดนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ ในหัวข้อฟังก์ชันตรีโกณมิติ วิดีโอชื่อเอกลักษณ์ตรีโกณมิติ อ่า topic แรกก็จะเกี่ยวกับเอกลักษณ์ตรีโกณมิตินะคะ เอกลักษณ์ตรีโกณมิติเนี่ย ก็คือเราจะทำให้มันเป็นหนึ่งนั่นเอง เรามาเริ่มจากสามเหลี่ยมมุมฉาก อ่า นี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากของเรา ตั้งชื่อให้มันคือ A B C อ่า สามเหลี่ยม A B C ถ้าเราสนใจที่มุม A อ่า ก่อนอื่นด้านตรงข้ามมุม A จำได้ไหม เราแทนด้วยอะไร เราแทนด้วย A เล็ก ถูกไหม ด้านตรงข้ามมุม B เราแทนด้วย B เล็ก ด้านตรงข้ามมุม C เราแทนด้วย C เล็ก อ่า ถ้าเราสนใจที่มุม A ด้าน A เนี่ย มันก็คือด้านข้าม ถูกไหม มันก็คือข้ามตรงข้ามมุม A นั่นเอง แล้วด้านประชิดมุม A ก็คือด้าน B นั่นเอง อ่า นี่คือด้านชิด อ่า เขียนย่อๆ เราด้านฉากอะ ฉากก็คือ C นั่นเอง โอเค เขียนกำกับไว้ก่อนเผื่อใครลืม ทีนี้มาทวนหน่อย ความสัมพันธ์เกี่ยวกับอัตราส่วนตรีโกณมิติจำได้ไหม sin cos tan อ่า sin sin A คือข้ามฉากถูกไหม มันก็จะคือ A ส่วนด้วย C ต่อไป cos A คือชิดฉากก็คือ B ส่วนด้วย C tan A คือข้ามชิดก็คือ A ส่วนด้วย B อ่า ใครจำไม่ได้ไปทวนได้ในอัตราส่วนตรีโกณมิตินะคะ ต่อมาความสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งก็คือมีหนึ่งอย่างก็คือพีทาโกรัสถูกไหมอ่าสูตรพีทาโกรัสอ่าพีทาโกรัสสูตรว่าไงเอ่ย สูตรว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกไหม มันก็คือความสัมพันธ์กับเจ้าสามเหลี่ยมมุมฉากเรานี่แหละ อ่ะ ทีนี้จากพีทาโกรัสเนี่ย ถ้าเราหารด้วย c กำลังสองตลอดล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น อ่า หารด้วย c กำลังสองตลอด ก็จะเกิด c กำลังสองส่วนด้วย c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองส่วนด้วย c กำลังสองบวก b กำลังสองส่วนด้วย c กำลังสอง c กำลังสองหาร c กำลังสองหายถูกไหม กลายเป็นหนึ่งอ่า อันนี้จัดรูปใหม่เผื่อใครงง ก็จะกลายเป็น a ส่วนด้วย c ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย b ส่วนด้วย c ทั้งหมดกำลังสอง อ่าบรรทัดต่อมาหนึ่งเขียนไว้เหมือนเดิม A ส่วน C คืออะไร กลับมาดู A ส่วน C คือ sin เห็นไหม เราไปแทนได้เลย แล้วมันทำอะไร มันกำลังสอง เป็น sin เฉยไหม ไม่ ต้องเป็น sin กำลังสอง a อ่า บวกกับ b ส่วน c ล่ะ ก็คือ cos ถูกไหม ก็เป็น cos กำลังสอง a นั่นเอง อ่า โอเค ทำให้เราได้สมการแรกมา อืม สมการนี้แหละ คือเอกลักษณ์ตรีโกณ อ่า ต่อมา ถ้าเราเริ่มจากสมการหนึ่งเนี่ย เราจะได้อะไรออกมา มาดูกัน อ่ะ จากหนึ่งเท่ากับ sin กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a ถ้าเราหารด้วย cos กำลังสองตลอด อืม ก็จะได้หนึ่งส่วนด้วย cos กำลังสอง a เท่ากับ sin กำลังสอง a ส่วนด้วย cos กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a ส่วนด้วย cos กำลังสอง a อ่า หนึ่งส่วน cos เขียนใหม่ ได้เป็นหนึ่งส่วนด้วย cos a ทั้งหมดกำลังสอง นี่ก็เหมือนกัน ก็จะกลายเป็น sin a ส่วนด้วย cos a ทั้งหมดกำลังสอง บวก cos กำลังสองตัดกันถูกไหม ได้หนึ่ง อ่า ทีนี้หนึ่งส่วน cos คืออะไร จำได้ไหม sin cos tan cosec sec cot จำได้ไหม อ่า เขียนไว้ข้างบน มี cosec ถูกไหม cosec a เป็นส่วนกลับของ sin sec a เป็นส่วนกลับของ cos อ่า cot a เป็นส่วนกลับของ tan ถูกไหม อืม ซึ่ง อ่า เรามาดูหนึ่งส่วน cos หนึ่งส่วน cos เขาคือ sec ถูกไหม เราก็แทนไปเลย sec กำลังสอง a ด้วย เพราะกำลังสอง แล้ว sin ส่วน cos อ่ะ มีไหม sin ส่วน cos ก็คือ tan นั่นเองนะคะ น้องๆจำไว้ว่า tan น่ะมีค่าเท่ากับ sin ส่วน cos อ่า มันก็คือ tan กำลังสอง a บวกหนึ่งนั่นเอง พี่ย้ายข้างไป ย้าย tan ไปไว้กับ sec ก็จะได้ sec กำลังสอง a ลบ tan กำลังสอง a เท่ากับหนึ่งนั่นเองอ่าเราได้สมการที่สองมาละ เห็นไหม สังเกตไหมว่ามันจะเท่ากับหนึ่งอ่ะต่อมาเลื่อนขึ้นหน่อย ต่อมา ถ้าเราจากสมการที่หนึ่งเหมือนกัน ถ้าเราหารด้วยไซน์ตลอดอะจะเกิดอะไรขึ้นอะจากสมการที่หนึ่งก็คือหนึ่งเท่ากับไซน์กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a ถ้าเราหาร หารด้วยไซน์กำลังสอง a ตลอดล่ะ อืม มาดูกัน หนึ่งส่วนด้วยไซน์กำลังสอง a เท่ากับไซน์กำลังสอง a ส่วนด้วยไซน์กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a ส่วนด้วยไซน์กำลังสอง a อ่ะ ทีนี้จัดรูปใหม่ อืม ไซน์ส่วนไซน์ทิ้งถูกไหม เหลือหนึ่งตัดทิ้งเหลือหนึ่งบวกด้วยอันนี้อ่ะถ้าจัดรูปใหม่ก็จะได้ cos a ส่วนด้วย sin a ทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้หนึ่งส่วน sin คืออะไรข้างบนที่เขียนโน้ตไว้หนึ่งส่วน sin คือ cosec ถูกไหมอ่าเราก็จะได้ cosec กำลังสอง a เท่ากับหนึ่งบวก cos ส่วน sin อ่ะ เมื่อกี้ sin ส่วน cos คือ tan ถูกไหม แล้วมันกลับกันมันก็ต้องเป็น cot ถูกปะเพราะว่า cot คือส่วนกลับของ tan ถูกไหม cot คือหนึ่งส่วน tan อ่า ถ้าใครงงจะเขียนไว้ตรงนี้มันก็คือ cos ส่วนด้วย sin นั่นเอง อ่า อืม อันนี้เราก็จะได้ cot ออกมา อ่า ย้าย cot ไปไว้กับ cosec ก็จะได้ cosec กำลังสอง a ลบ cot กำลังสอง a เท่ากับหนึ่งนั่นเอง เห็นไหม นี่คือสมการที่สามเรา อือฮึอ่า ทั้งสามสมการเนี้ย มันก็คือเอกลักษณ์ตรีโกณนั่นเอง อ่า สรุปได้ อ่า พี่สรุปไว้ตรงนี้ สรุปได้ว่าเอกลักษณ์ตรีโกณที่เราต้องทราบเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด สาม สมการ ก็คือ sin กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a เท่ากับ หนึ่ง sec กำลังสอง a ลบ tan กำลังสอง a เท่ากับ หนึ่ง สุดท้าย cosec กำลังสอง a ลบ cot กำลังสอง a เท่ากับ หนึ่ง นั่นเอง อ่า อันนี้คือ สาม สมการที่น้องๆต้องไปจำ เพราะว่ามันคือเอกลักษณ์ตรีโกณ เราจะได้ทำโจทย์เป็นนะคะ สังเกตว่า ไซน์กำลังสองมีเครื่องหมายบวก เป็นสมการเดียวที่เป็นเครื่องหมายบวกถูกไหม ไซน์คู่กับ cos เห็นไหม ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับหนึ่ง เซกกำลังสองลบ tan กำลังสองเท่ากับหนึ่ง โคเซกกำลังสองลบ cot กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่า ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกัน อ่ะ โดยที่เราจะใช้เอกลักษณ์สามตัวที่พี่สรุปให้ข้างบน โอเคไหม มาใช้ เขาบอกว่ากำหนดให้ sin a เท่ากับ สามส่วนห้า จงหาค่าของ cos กำลังสอง a อ่ะ ถ้าใครจำสูตรได้ sin กับ cos คือสูตรตรงนี้ ถูกไหม sin กับ cos คือสูตรนี้ อ่า สูตรว่าไง ก็คือ sin กำลังสอง a บวก cos กำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง ถูกไหม เรารู้นี่ว่า sin มันคืออะไร เขากำหนดให้ว่า sin คือ สามส่วนห้า เราก็มาแทนเลยเป็น สามส่วนห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ถูกไหม อ่า บวกกับ cos กำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง โจทย์ต้องการหา cos กำลังสอง a พอดีเลย อ่า คิดเลขกันเลย เก้า ส่วนด้วย ยี่สิบห้า บวก cos กำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง มาหนูย้าย เก้า ส่วน ยี่สิบห้า ไปลบเลย ลบเก้าส่วนด้วย ยี่สิบห้า อ่า แสดงว่า cos กำลังสอง a ของเราก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ลบกันแล้วทำส่วนให้เท่ากันถูกไหม มันก็จะได้ สิบหก ส่วนด้วย ยี่สิบห้า อ่า ลองไปคิดดูนะคะ อันนี้คือคำตอบ อ่า ข้อสอง เขาบอกว่าจงหาค่าของ sin กำลัง sin ยี่สิบกำลังสอง บวก sin เจ็ดสิบกำลังสอง อ่า อ่ะเรามาดู อันนี้เราจะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณสมการแรกนั่นเอง อ่า เขียนเอกลักษณ์ไว้ก่อน เนื่องจากเรารู้ว่า sin กำลังสอง a ถูกไหม บวก cos กำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง อ่า แต่โจทย์เขาให้มาเป็นอะไรเอ่ย เป็น sin กำลังสอง ยี่สิบ ถูกไหม มุมเป็น ยี่สิบ อีกตัวหนึ่งเป็นมุม เจ็ดสิบ เราจะใช้ co-function ในการเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนตัวไหนก็ได้ จำได้ไหม co-function อ่า พี่ทวนไว้ co-function ก็คือ อันนี้คือ co-function ใครจำไม่ได้ไปดูวิดีโอก่อนหน้านะคะ จะมีวิดีโอเกี่ยวกับ co-function ไว้อยู่ ก็คือ sin เป็น co-function ของอะไร sin A จะเท่ากับ cos B ถูกไหม co-function co-function ของ cos อ่า แล้วก็ tan เป็น co-function ของ cot แล้วก็ sec เป็น co-function ของ cosec อ่า ไม่ใช่ A ต้องเป็น B อ่า ทีนี้ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ A บวก B ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าสิบ องศา ถูกไหม อ่า มุม A บวกมุม B ต้องเท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่า อันนี้คือทบทวนความรู้ อ่า ทีนี้เรามาคิดข้อนี้กัน sin ยี่สิบกำลังสองเนี่ย บวก sin เจ็ดสิบกำลังสอง อ่า เท่ากับเท่าไหร่ พี่จะเปลี่ยนตัวข้างหลัง โอเคไหม จะเปลี่ยนตัวนี้ อืม เป็น co-function ก็จะได้ sin ตัวแรกเราไม่เปลี่ยนเราคงที่ไว้ co-function ของ sin ก็คือ cos เห็นไหม กำลังสองด้วย แล้วมุมเป็นอะไร เขาบอกว่ามุม A ถูกปะ บวกมุม B ต้องเท่ากับ เก้าสิบ องศา แต่เนี้ย sin ตรงนี้เป็น เจ็ดสิบ แสดงว่ามุมอะไรที่บวกกับ เจ็ดสิบ แล้วเท่ากับ เก้าสิบ ก็คือ ยี่สิบ นั่นเอง ถูกไหม อ่า อันนี้คือ co-function ของกัน อ่า ต่อมาทีนี้เข้าสูตรหรือยัง มุมเท่ากันแล้ว มุม ยี่สิบ เหมือนกัน ใช้สูตรเลย เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับหนึ่งนั่นเองข้อนี้ ถูกไหมอ่า หรือถ้าใครงงหนูจะคิดอย่างนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้เรารู้ว่าเป็นโคฟังก์ชันอ่ะเดี๋ยวพี่ลบก่อน โคฟังก์ชันหนูจะใส่เป็นเก้าสิบก็ได้ เอาไปลบกับเจ็ดสิบตรงนี้ โอเคไหมอ่ะมันก็จะได้ค่าออกมาเป็นไซน์กำลังสองยี่สิบ บวก ตรงนี้ก็จะได้ cos ยี่สิบเหมือนกันเห็นไหม ค่าเท่ากันเลยอ่า อันนี้ก็จะได้หนึ่ง เพราะว่าเป็นอ่าเอกลักษณ์ เห็นไหม มุมเดียวกัน เห็นป่ะ อ่า เท่ากับหนึ่งเลย อ่า ข้อต่อไป จงหาค่าของ สอง บวก cos เจ็ดสิบกำลังสอง ลบ โคเซกเจ็ดสิบกำลังสอง อ่า ฟังก์ชันที่สัมพันธ์มีอะไรบ้าง มี cos กับ โคเซก อ่า ดังนั้นเราไปดู เราไปดูเอกลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับ cos กับ โคเซกก่อน ก็คือ อ่า พี่ไว้เขียนไว้ตรงนี้ บอกว่า โคเซกถูกไหม จากสมการที่ที่สามหรือเปล่า กลับไปดูข้างบน นี่ไงจากสมการที่สาม โคเซกกับ cos อ่า โคเซกกำลังสอง a ลบ cos กำลังสอง a เท่ากับหนึ่ง อือฮึ ทีนี้อ่ะมาทำโจทย์ข้อนี้ สอง บวก cos กำลังสองมุมเจ็ดสิบองศา ลบ อ่า เราต้องย้ายย้าย เราจะย้าย อย่างแรกเราจะย้ายสองตัวนี้ก่อน ก็คือสลับกันอะ สลับที่กัน อ่า เขียนใหม่ได้เป็นสอง ลบ โคเซก เอาโคเซกขึ้นก่อน อย่าลืมเอาเครื่องหมายขึ้นด้วย เพราะว่าเครื่องหมายหน้าโคเซกเป็นลบถูกไหม อ่า ย้ายไปด้วย มัน แล้วเครื่องหมายหน้าคอตเป็นบวก เห็นไหม อ่า ทีนี้ ทีนี้ทำไงต่อ เราต้องการโคเซกลบกับคอตถูกไหม แต่ตอนนี้เราได้ลบโคเซกบวกคอต อ่า ดึงลบออกมา อ่า ข้อนี้ต้องดึงลบออกมาใส่วงเล็บให้มันก็จะกลายเป็นโคเซก อ่า ดึงลบออกมาเครื่องหมายตรงนี้ต้องเป็นลบ ถูกไหม เพราะว่าถ้าเราคูณลบเข้าตรงนี้เราก็จะได้บวกข้างบน อ่า คือการถอดวงเล็บนั่นเอง หรือใส่วงเล็บให้มันนะคะ อืม ต่อมา เมื่อเรารู้ว่า โคเซกกำลังสองเจ็ดสิบองศาเนี่ย ลบกับคอตกำลังสองเจ็ดสิบเนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เนี่ย ตรงกันเลยเห็นไหม อ่า มุมเท่ากันแล้ว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ปะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง อ่า แสดงว่าในวงเล็บเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง โอเคไหม แสดงมันก็เหลือสองลบหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง อันนี้คือคำตอบ ตัวอย่างที่สี่ เขาบอกว่ากำหนดให้เซตาอยู่ระหว่างศูนย์ถึงเก้าสิบองศา ถ้าโคเซกเซตาบวกคอตเซตาเท่ากับห้า จงหาค่าของ tan เซตา อ่า tan tan ก็คืออะไรเอ่ย tan ก็คือ cot ถูกไหม เศษหนึ่งส่วน cot อ่า โน้ตไว้ก่อน อ่า cot cot อ่า เพราะว่าสมการที่เขาให้มามันมี cot ถูกไหม ไม่มี tan อ่า เราต้องหาความสัมพันธ์มันก่อน ทีนี้ โคเซกกับ cot เอกลักษณ์อันไหนที่มันเกี่ยวข้องกับโคเซกกับ cot ก็คือข้อที่ผ่านมา ถูกไหม กล่าวว่าโคเซกกำลังสองเซตาลบคอตกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่ง อ่า อันนี้คือเอกลักษณ์ตรีโกณ โอเคไหม ทีนี้ถ้าเป็นข้อนี้เรามาจะเริ่มจากสมการที่เขาให้มาก่อน ก็คือ โคเซกเซตาบวกคอตเซตาเท่ากับห้า อ่า ย้ายข้างก่อน ย้ายคอตไปไว้กับห้านะคะ ลบคอต อ่า ทีนี้ย้ายข้างเสร็จปุ๊บ เนื่องจากว่าเอกลักษณ์ตรีโกณมันมีเป็นเป็นโคเซกกำลังสองกับคอตกำลังสองถูกไหม แต่สมการที่เขาให้มา มันเป็นแค่กำลังหนึ่ง ดังนั้นเราก็ต้องยกกำลังสอง อ่า ให้มันเป็นกำลังสองให้ได้ ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะ อย่ายกกำลังสองข้างเดียว ไม่งั้นจะผิด โอเคไหม อ่า ทีนี้ก็จะได้อะไร ก็จะได้โคเซกกำลังสองเซตาเท่ากับ อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์ ถูกไหม ใครลืมสูตรกำลังสองสมบูรณ์ อ่ะ เขียนไว้ข้างๆ หน้าลบหลัง ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับอะไร หน้ากำลังสอง ลบสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองนั่นเอง โอเคไหม อ่า ก็จะได้ห้ากำลังสอง ลบสอง คูณกับห้า คูณกับคอตถูกไหม สองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองก็คือบวกคอตกำลังสอง อ่า ต่อมาเขียนให้เหมือนเดิม จัดรูปใหม่ได้ อันนี้ได้ ยี่สิบห้า ลบ สิบ คูณกับคอตบวก คอตกำลังสองเซตาอ่ะทีนี้เราจะเอามันไปสัมพันธ์กับเอกลักษณ์ตรีโกณข้างบนนี้ได้ยังไง เรามีโคเซกเรามีคอตเห็นไหม เราก็ย้ายคอตไปไว้ฝั่งเดียวกับโคเซกโอเค เราก็จะได้โคเซกกำลังสองเซตาลบคอตกำลังสองเซตาถูกไหม ย้ายมาแค่ตัวเดียวนะคะ เราย้ายมาแค่ตัวเดียวอ่ะเราย้ายค่าแค่ตัวนี้ตัวเดียวมา ก็จะได้ ยี่สิบห้า ลบ สิบ คูณกับคอตเซตาอ่ะตัวนี้พี่ตกเซตาไป โอเค ทีนี้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าโคเซกกำลังสองลบคอตกำลังสองนี่มีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมฝั่งฝั่งซ้ายมือของเราก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งอ่าได้ ยี่สิบห้า ลบ สิบ คอตเซตาทีนี้ก็ย้ายข้างแก้สมการหาคอตก่อน เพราะว่า tan คือส่วนกลับของคอตถูกไหม ถ้าเรารู้ค่าคอตเราก็จะหา tan ได้อ่าย้ายไปก็จะได้เป็นหนึ่งลบยี่สิบห้าเท่ากับลบสิบคูณกับคอตเซตาอ่าหนึ่งลบยี่สิบห้าได้ลบยี่สิบสี่เท่ากับลบสิบคอตเซตาอ่าย้ายไปหารก็จะได้ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบ ถูกไหม เท่ากับคอตเซตาอ่าลบตัดกันถูกไหมได้บวกอ่าทีนี้ก็จะได้คอตแหละ ทีนี้ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนอ่าแม่สองหารตลอดอ่าได้สิบสองส่วนห้าแสดงว่าคอตเซตาของเรามีค่าเท่ากับ สิบสองส่วนห้าทำให้เราได้ว่าดังนั้น สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือ tan เซตากับกับคอตก็จะกลายเป็น ห้า ส่วน สิบสอง ถูกไหมอ่ากลับกันก็จะได้ ห้า ส่วน สิบสอง อันนี้คือคำตอบของเราอ่าอันนี้คือคำตอบของเรานะคะ โอเค โอเค น้องๆ ต้องไปจำสมการ สมการทั้งสามสมการตรงนี้ เห็นไหม หนูต้องไปจำไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเท่ากับหนึ่งเซกกำลังสองลบ tan กำลังสองเท่ากับหนึ่งแล้วก็โคเซกกำลังสองลบคอสกำลังสองเท่ากับหนึ่งอ่าจำแล้วเราก็จะทำได้ โอเคไหมคะอ่าวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ น้องๆอย่าลืมทำโจทย์กันนะคะ